รวมวิธีการหาแบ็คคริสตัลดำฉบับ 20 วัน 9,040 เพชร หรือถ้าเป็นสายเติมจะได้ 17,440 เพชร สวัสดีครับ ผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการหาแบ็คคริสตัลดำในแต่ละวันแบบ 20 วันที่เราจะได้รับเพชรทุกๆวัน ก็จะไม่รวมในส่วนของค่าความสำเร็จที่เมื่อเราเก็บแต้มความสำเร็จแล้วก็จะได้รับเพชรหรือจะเป็นในส่วนของระดับชื่อเสียงโลก อันนี้ก็จะไม่พูดถึง ไม่รวมการเก็บเลเวลความสัมพันธ์ของตัวละคร ที่เราจะได้รับเพชรแบบครั้งเดียว อันไหนที่ได้ครั้งเดียวผมจะไม่พูดถึงนะ ผมจะพูดถึงเฉพาะที่เราจะได้แบบแน่นอนนะครับในแต่ละวัน อย่างแรกเลยที่เราจะได้รับแบบแน่นอนนะครับก็จะเป็นในส่วนของ quest รายวันหรือภารกิจจากตรงนี้นะครับถ้าเป็น quest รายวันเนี่ยเราจะได้รับวันละ 80 จากค่า Active 20 แต้ม จะได้ 10 40 ก็จะได้อีก 10 60 ก็จะได้อีก 10 และ 100 จะได้ 50 โดยรวมแล้วก็จะได้รับ 80 จากตรงนี้ ซึ่ง 20 วันเนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่ 1,600 ส่วนถ้าเป็น quest ระดับกลางเขาก็จะมี 3 quest นะครับที่เราจะได้แบ็คคริสตัลดำแต่จะได้รับ quest ละ 40 ถ้าเราทำจบครบหมดจะได้ตรงนี้เพิ่มเติมอีก 80 ก็จะเป็น 200 ซึ่ง quest ระดับกลางก็จะมีระยะเวลาประมาณ 5 วันในการทำนะครับถ้า 20 วันเราจะทำได้ 4 รอบ 4 รอบก็จะเป็น 800 และถ้าเป็น quest ระดับสูงจะใช้เวลาประมาณ 20 วันในการทำจะมี 3 quest ที่เราจะได้รับแบ็คคริสตัลดำ quest ละ 60 3 quest ก็จะเป็น 180 แต่ถ้าเราทำครบจบทุก quest จะได้รับอีก 820 โดยรวมแล้วตรงนี้จะได้รับอีก 1,000 ด้วยกัน แค่เฉพาะภารกิจตรงนี้นะครับ 20 วัน เราก็จะได้รับอยู่ประมาณ 3,400 และเขาก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ นั่นก็คือรางวัลออนไลน์รายวัน ก็จะได้รับแบ็คคริสตัลอีก 50 20 วันก็จะได้รับ 1,000 ด้วยกันนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการท้าทายจำกัด เวลาเราลงด่านท้าทายจำกัด โดยที่เราไม่สนของการผ่านครั้งแรกอ่ะเราจะได้รับ 20 แบ็คคริสตัลดำแต่บางคนเขาสนของเพื่อให้ได้รับของมากที่สุด อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเป็นคนๆไปนะครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับก็ลงอย่างน้อย 2 ด่านก็ได้ เพราะว่าแค่ 2 ด่านเราก็จะได้รับ 40 แบ็คคริสตัลดำแล้วนะครับ คือท้าทายจำกัดเขาจะมีเวลา 3 วันด้วยกัน ในการเปลี่ยนแต่ละ phase ถ้าเราจะลงให้ครบทั้ง 3 ระดับ เราก็จะได้รับ 60 แบ็คคริสตัลดำต่อวัน แต่ส่วนตัวเชียร์ให้ลงระดับท้ายๆเข้าไว้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าลงครบจบหมดตีไปสูงสุด 60 ต่อวัน 20 วันเราก็จะได้รับ 1,200 และต่อมาที่พลาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นการเตะหีบตามเมือง แต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะมีหีบเกิดอยู่ เราสามารถมาเตะได้ พวกหีบพวกลัง อันนี้เพื่อนๆต้องเดินไปดูเอานะครับว่าเมืองไหน map ไหนมีบ้าง เมื่อเราเตะแล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับแบ็คคริสตัลดำแบบนี้นะครับ วันหนึ่งอาจจะได้ 20ถึง100 นะ แต่ผมตีไปกลางๆแล้วกันนะครับ ก็อยู่ประมาณ 40 แบ็คคริสตัลดำ ถ้าเราเตะทุกๆวัน วันละ 40คูณ20 ก็จะเป็น 800 อันนี้ตีถัวเฉลี่ยในระดับกลาง เพราะว่าบางวันอาจจะมีได้น้อยได้มาก แต่ให้ยืนพื้นไปก่อนก็คือวันละ 40 ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหน่วย หน่วยเนี่ยก็จะมีรางวัลรายงานตัวนะครับ ซึ่งถ้าหน่วยของเราเนี่ยรายงานตัว 6 คนขึ้นไป เราจะได้รับของรางวัลระดับสูงด้านล่างแต่ด้านบนไม่ได้นะซึ่งของรางวัลระดับสูงวันที่ 8 ในการเช็คชื่อก็จะได้รับ150 แล้วก็วันที่ 14 จะได้รับอีก 150 ตีแค่ 2 วันนี้เพราะว่าเราจะคิดแค่ 20 วันใช่ไหมก็จะอยู่ประมาณ 300 นะครับจากหน่วยต่อมาก็จะเป็นการเล่นไพ่กับยามิถ้าเราเล่นไพ่กับยามิอันนี้เราจะได้รับรายสัปดาห์ชนะต่อเนื่องถึง 10 รอบจะได้รับโดยรวมอยู่ที่ 180 ตีว่า 20 วันเนี่ยก็จะประมาณ 3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับตรงนี้ก็จะได้รับ 540 ด้วยกันคูณ 3 เข้าไปที่เราจะได้รับอีกนะครับก็จะเป็นการต่อสู้สนามบอลลองเราจะได้รับรายสัปดาห์ถ้าเราอยู่ลีกเริ่มต้นและอยู่ Challenger ขอแค่แต้ม 2,000 ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับ 600 ต่อสัปดาห์แล้วนะครับแน่นอนสูงขึ้นก็จะได้รับของรางวัลมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเราตีต่ำๆไปก่อน Challenger น่าจะพอทำได้พอแต้ม 2,000 ไม่ยาก 3 สัปดาห์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,800 โดยรวมแล้วนะครับทั้ง quest รายวัน quest ระดับกลาง quest ระดับสูง arena รายงานหน่วยเล่นไพ่กับยามิท้าทายจำกัดเตะหีบก็จะได้รับ Black Crystal โดยรวม 20 วันนะครับอยู่ประมาณ 9,040 แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มเติมเราสามารถเติมตังเสริมเพิ่มขึ้นได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการซื้อแพ็กเกจธรรมดาจากตรงนี้นะครับซึ่งการซื้อแพ็กเกจตรงนี้จะเป็นแพ็คที่ถูกที่สุดและคุ้มที่สุดรายวันนะสำหรับแพ็ครายวันเพราะจะได้ทั้ง Black Crystal แบบพรีเมียม120 Black Crystal อีก120ถ้าเราซื้อ 20 วันแน่นอนครับ800 บาทเราก็จะได้รับอย่างละ 2,400 โดยรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณ 4,800 เพชรและก็ยังมีในส่วนของการสมัครรายเดือนแบบพรีเมียมที่เราจะได้รับอีกวันละ120 20 วันก็อยู่ที่ 2,400 และการสมัครแบบพื้นฐานเราจะได้อีกวันละ60 20 วันก็จะอยู่ที่ 1,200 แค่เฉพาะซื้อแพ็ครายเดือนกับการซื้อแพ็กเกจธรรมดารายวัน 20 วันตรงนี้ก็จะได้เป็น 8,400 โดยรวมถ้าไปรวมกับ quest ก่อนหน้านี้ arena ก่อนหน้านี้และอื่นๆก็จะได้อยู่ประมาณ 17,440 ซึ่งอย่างที่เกริ่นไม่รวมในส่วนของค่าความสำเร็จที่เราจะได้รับแบบครั้งเดียวหรือไม่รวมในส่วนของการเก็บค่าเลเวลของหัวใจที่เราจะได้รับแบบครั้งเดียวอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเก็บตรงนี้ด้วยเราเก็บหมดทุกตัวมันก็จะได้รับเพชรมากขึ้นกว่าเดิมโดยรวมแล้วก็อาจจะได้หลายหมื่นเลยนะครับและถ้าถามว่าเราจะไม่ซื้อ stamina เลยใช่ไหมใช่ครับเราจะไม่ซื้อ stamina เลย 30 ก็ไม่ควรซื้อถ้าในกรณีที่เราจะเอาตัวละครจริงๆปล่อยผ่านไปได้เลยนะยิ่งถ้าเราเล่นเป็นสายดองเปิดหาสุ่มตัวละครด้วยแล้วนะครับการที่เราจะหาเพชรเมนูจะค่อนข้างน้อยมีได้ไม่เยอะแล้วก็อาจจะต้องรอพวกวันเกิดของตัวละครหรือจะเป็นในส่วนของกิจกรรมอื่นๆเสริมเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาก็จะมี Black Crystal มาให้นะฮะแต่ไม่ได้เยอะฉะนั้นเอาที่แบบเก็บได้รายวันก่อนตรงนี้น่าจะดีกว่าถ้าตามคำนวณอย่างที่เห็นสายฟรี 20 วันเราก็จะได้ประมาณ 9,000 แบบไม่ใช้นะครับ stamina ก็ไม่ซื้อแต่ถ้าเป็นในส่วนของสายเติมเล็กน้อยเราก็จะได้อยู่ประมาณ 17,440 ก็ตีว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยแต่ Black Crystal ตรงนี้สำหรับสายเติมเนี่ยเขาจะมี Black Crystal แบบพรีเมียมด้วยอีก 2,400 ใช่ไหมถ้าตัดออกไป 2,400 ก็จะเหลือ 15,040 2,400 เนี่ยเราก็ไปซื้อในส่วนอื่นนะครับถ้าบริหารจัดการให้ดีผมว่าก็น่าจะพัฒนาตัวละครไปได้เยอะฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำแนวทางในการหา Black Crystal ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำคัญเลยก็คืออย่าลืมไปเตะกล่องดวงดีก็อาจจะได้เยอะดวงแย่ก็อาจจะได้น้อยได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงนี่แหละครับ